Know you've been a good friend, and that's
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการลุงอ้วนชวนเรียนรู้วันนี้นำท่านไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรธรรมชาติ
'Cause you've been a good
วิถีชาวบ้าน ที่สวนอาหารกระท่อมสันติภาพ เดินทางออกจากจังหวัดอุดรธานี เส้นทางจังหวัดหนองคายแล้วไปยูเทิร์นที่ หนองแดกลับเข้ามา ไปที่ยังบ้านดอนหวายประมาณ 2 กิโลเมตร
เส้นลูก
อันนี้คือนึ่งไก่บ้านหรือแปะซะไก่บ้านนะครับ
ลูกของกินกัน ลูกของ 500เนี่ย
แล้วก็อันนี้คือข้าวผัด
นี่ปิ้งข้าวผัดปิ้งเอา
กุ้ง 190 บาท
จานมาตักข้าว ต้นหอมปิ้งเอา
อันนั้นคือ ทอด กบ หนังกบ อันนี้คือแปะซะไก่400 บาทครับ กำลังหม่ำกันอย่างเมามันครับ
ปิ้งจานตัวเองมา
Know you've been a good friend, and that's through the thick and thin. And I know it's never gonna
สวยก็มาด้วยนะครับวันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ปิ้งเอาแป้งไหม
น้องเปาขณะนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ ฝนตกลงมาแล้วค่ะ
เอาไหมแป้ง อ่ะ
ฝนตกมาแล้ว
มะนาวบีบมะนาวใส่กับน้ำพริกอ่ะ
ไม่ค่ะ
เอาน้ำพริกมาไหมบีบมะนาวใส่ มันเอามาให้เห็นไหม
สถานที่แห่งนี้ที่เรียกว่ากระท่อมสันติภาพนั้น เจ้าของกิจการได้ออกแบบ ร้านอาหารที่กลมกลืนกับธรรมชาติ สร้าง กระท่อมเอาไว้ตามขอบสระน้ำ แล้วก็ตามคันนา สร้างสะพาน ทอดยาวออกไปยังทุ่งนา แล้วก็มีจุดถ่ายรูปหลายที่หลายจุด กระท่อมสันติภาพ ทำให้เป็นที่ดึงดูดใจของผู้ที่ไปเที่ยวชมหรือไปรับประทานอาหาร ได้ใช้เวลาในการ
ต่อไฟมานี่เลย
เยี่ยมชมธรรมชาติ แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เปียก
สำหรับอาหารก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน แบบเรียบง่ายราคาย่อมเยา ท่านใดที่สนใจ
หนึ่งสองสาม
หรือรักในธรรมชาติและอยากรับประทานอาหารแบบพื้นบ้านก็เชิญได้ที่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กระท่อมสันติภาพ
เอียง
กระท่อมสันติภาพ อิงโผล่หน้ามาหน่อย โอเค ออกมา จุด ถ่ายมุมถ่ายรูป โอเค เรียบร้อย ก่อนนะคะ คนสวยค่ะ เอาไหมค่ะ อย่าบังหน้าค่ะ เอาใหม่นะคะ 1 2 3โอ้ สวยงามไหม สวยไหม ชอบไหม ชอบไหม สำหรับรายการลุงอ้วนชวนเรียนรู้ในครั้งนี้ ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ